สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 กรกฎาคม 53 นะครับ โจทย์บอกว่าโรงงานผลิตตุ๊กตาแห่งหนึ่ง มีต้นทุนในการผลิตตุ๊กตา x ตัว โรงงานจะเสียค่าใช้จ่าย x กำลัง3ลบ 450x กำลัง2บวก 60,200x บวก 10,000 บาท ถ้าขายตุ๊กตาราคาตัวละ 200 บาท โรงงานจะต้องผลิตตุ๊กตากี่ตัว จึงจะได้กำไรมากที่สุด ข้อนี้นะครับ โจทย์ถามหาว่าโรงงานจะผลิตตุ๊กตากี่ตัว จึงจะได้กำไรมากที่สุด พอเห็นคำว่ากำไรมากที่สุดเนี่ย พี่แบงก์ก็นึกถึงเรื่องของค่าสูงสุดต่ำสุด อาจจะใช้เรื่องของฟังก์ชันหรือเรื่องของแคลคูลัส แต่ปรากฏว่าตอนนี้สมการมันเป็นสมการกำลัง3ปกติค่าสูงสุดต่ำสุดในฟังก์ชันเนี่ยนะครับ จะต้องใช้เรื่องของกำลังสองนะครับ ซึ่งจะใช้เกี่ยวข้องกับเรื่องพาราโบลา ดังนั้นข้อนี้พี่แบงค์เลยเลี่ยงไปใช้แคลคูลัสนะครับ ก็คือเรื่อง diff หากำไรมากที่สุด เลยกำหนดให้ว่ากำไรเนี่ยคือตัว y ซึ่งกำไรเนี่ยหาจากอะไร กำไรเกิดจากขายลบทุน ตอนนี้เนี่ยเราขายตุ๊กตาราคาตัวละ 200 บาท ดังนั้นขายได้เงินทั้งหมดกี่บาทครับ ตัวละ 200 แล้วผลิตอยู่ x ตัว ก็แปลว่าขายได้ 200x ลบด้วยทุน ทุนเขาบอกว่าถ้าโรงงานผลิต x ตัวจะเสียค่าใช้จ่ายเท่านี้แล้ว แปลว่าตัวนี้เป็นราคาของ x ตัวแล้วถูกไหมครับ ดังนั้นตรงนี้เลยกลายเป็น x กำลัง3ลบ 450 x กำลัง2บวก 60,200 60,200x บวก 10,000 นะครับ แล้วถ้าอย่างนั้นตอนนี้พี่แบงก์ก็แค่คิดเลขออกมาก่อนแล้วกันนะครับ เปิดวงเล็บ ลบ x กำลัง3บวก 450 x กำลัง2ลบ 60,200x แล้วก็ลบ 10,000 ปรากฏว่าตัวพจน์ของ x เนี่ยมันสามารถหักลบกันได้ ก็เลยกลายเป็นลบ x กำลัง3บวก 450 x กำลัง2ตัวนี้ได้ลบ 60,000 x ลบ 10,000 ตัวนี้คือสมการกำไรถูกไหมครับ เรารู้ว่ากำไรได้เท่านี้ละ เวลาหาค่าสูงสุดต่ำสุดเราต้องทำอะไรก่อน เราต้องดิฟหาค่าวิกฤต ค่าวิกฤตคือค่าที่ทำให้ตัวนี้ตัวดิฟนะครับเป็น0ก็ออกมาได้ลบ 3x กำลัง2บวก 900x นะครับลบ 60,000 ยังจำสูตรดิฟได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวพี่แบงค์ทบทวนให้นิดนึงละกันสูตรดิฟนิดเดียวนะครับ ก็คือ diff x กำลัง n by dx ก็คือได้ n x กำลัง n ลบ1อันนี้น่าจะคล่องกันอยู่แล้ว โอเค เพราะฉะนั้นตัวนี้ นะครับแบงค์บอกว่าหาค่าวิกฤตโดยจับก้อนนี้ทั้งก้อนมาเท่ากับ0ลบ 3x กำลัง2บวก 900x ลบ 60,000 จับมาเท่ากับ0เอาลบ3หารตลอดกลายเป็น x กำลัง2ลบ 300x บวก 20,000 นะครับเท่ากับ0ตัวนี้เป็นการแยกตัวประกอบเลขเยอะๆเรามีเทคนิคของการคิดเลขเลข0เยอะๆอย่างเงี้ยนะครับเราจะแยกตัวประกอบกันยังไง เราบอกว่าถ้าข้างหลังมี0 2ตัวต่อตรงกลาง1ตัว เราสามารถแยกเลข0มาเขียนได้ แล้วสามารถตัด2ตัวนั้นทิ้งไปเลย นะครับก็ตัดทิ้งไป เช่นเดียวกันตอนนี้ยังเหลือเลข0อีก2ตัวโดยคู่กลางเนี่ยเหลือ0อีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นเทคนิคนะครับในการแยกตัวประกอบเป็นของม.ต้น ตัวนี้เราก็ตัดทิ้งอีกเราก็ได้0 0ดังนั้นตอนนี้ตัวเลขที่เราจะแยกตัวประกอบก็เหลือแค่ลบ 3x บวก2ซึ่งแน่นอนครับมันคือ2กับ1ก็เลยกลายเป็นลบ200กับลบ100ดังนั้นค่าวิกฤตที่เราได้ออกมาก็คือ200แล้วก็100นะครับถัดมาก็คือเราจะหาค่าสูงสุดต่ำสุดโดยใช้วิธี diff diff นะครับเราจะตรวจสอบว่า200หรือ100ล่ะที่ทำให้เป็นค่าสูงสุดต่ำสุด เราทำ y diff diff มานะครับ y diff diff ก็คือเอาสมการนี้มา diff ต่ออีกครั้งหนึ่ง ดังนั้น เตะ2ลงมากลายเป็นลบ 6x บวก900ถ้า เราบอกว่าถ้า x เท่ากับ200เอาลงมาแทนค่า y diff diff เลยมีค่าเท่ากับลบ6คูณ200บวก900ซึ่งก็คือลบ 1,200 บวก900หรือก็คือลบ300ถ้ามีค่าเป็นตัวติดลบแปลว่า อะไรครับแปลว่าทำให้เกิดจุดสูงสุดสัมพัทธ์ นะครับอีกทีหนึ่งละกันมาลองตรวจสอบที่100อีกทีหนึ่งถ้าหากว่า x เท่ากับ100เพียงทำ y diff diff ลบ6คูณ100บวก900ปรากฏว่าตัวนี้ได้ลบ600บวก900ซึ่งก็คือ300ดังนั้นค่านี้เป็นค่าต่ำสุดค่า x นี้ทำให้เกิดค่าต่ำสุด นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่พี่แบงค์จะใช้เขาถามหากำไรสูงสุดพี่แบงค์ก็ต้องบอกว่าผลิตตุ๊กตา200ตัว นะครับเพราะว่า x คือจำนวนตุ๊กตา ถูกไหมครับเมื่อกี้ x คือจำนวนตุ๊กตาที่เราต้องผลิต ดังนั้นข้อนี้นะครับโรงงานจะต้องผลิตตุ๊กตากี่ตัวคำตอบก็คือผลิต200ตัวจึงจะได้กำไรมากที่สุด แต่ปรากฏว่าข้อนี้นะครับมันเป็นข้อที่มันมีปัญหาอยู่ระดับหนึ่งเพราะว่า ข้อนี้มันเป็นโจทย์ของเขาเรียกว่าเป็นโจทย์ปัญหาซึ่งเกี่ยวข้องกับชีวิตจริง โรงงานจะผลิตแล้วมีกำไรมากที่สุดคราวนี้พี่แบงค์ลองมาตรวจสอบกันถ้าลองเอา200มาตรวจสอบ นะครับตรวจสอบอะไรตรวจสอบว่ามันได้กำไรกี่บาทมาลองดูข้อสังเกต นะครับเพราะฉะนั้นขอลบตรงนี้ทิ้งนะครับเดี๋ยวจะคิดเลขจากว่ามันได้กำไรกี่บาทให้ดู โอเคถ้าเอา200ลงมาแทนค่าที่บรรทัดนี้ ถ้า x เราผลิต200ตัว ปรากฏว่า y ก็คือลบ200ทั้งหมดกำลัง3บวก450คูณ200กำลัง2ลบกับ 60,000 คูณ200แล้วค่อยลบกับ 10,000 โอเคตัวเนี้ย มันกลายเป็น200กำลัง3เท่ากับมี0อยู่6ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6แล้วค่อยเป็นเลข8ตัวนี้คือ450คูณ 40,000 450คูณ 40,000นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ออกมาได้0กี่ตัวครับ0 4ตัวแล้ว4คูณ0ตรงนี้ก็ได้0อีก4คูณ45ได้180เพราะฉะนั้นปรากฏว่าก็ได้0 6ตัวอีกเช่นกันก็กลายเป็น 18000 000นะครับ แล้วลบกับเอา 60,000 คูณ 200 กลายเป็น 0 0 0 0 0 0 6คูณ2ได้12แล้วค่อยลบ 10,000 ผลปรากฏว่าตอนนี้นะครับเอา2ตัวนี้รวมกันเนี่ยมันได้ลบ20ล้าน แล้วบวก18ล้าน กลายเป็นเหลือติดลบ2ล้านใช่ไหมครับ แล้วลบอีก 10,000 ก็กลายเป็นลบ2ล้าน 10,000 บาท ปรากฏว่าเป็นไงครับเมื่อกี้เราบอกว่าตัวนี้มันคือคำว่ากำไรนี่ แต่กำไรติดลบแปลว่าอะไรครับ แปลว่าข้อนี้มันกำลังขาดทุนสิครับ ก็ถ้าเราผลิตตุ๊กตามา200ตัวมันได้ลบ2ล้าน มันเท่ากับติดลบ2ล้าน 10,000 บาท แปลว่าเราขาดทุน2ล้าน 10,000 บาทถูกไหมครับ ดังนั้นนั่นหมายความว่าถึงแม้ตัวนี้จะเป็นจุดสูงสุดแล้วแต่เป็นจุดสูงสุดแบบติดลบอยู่ จึงทำให้ในความเป็นจริงข้อนี้ควรจะตอบว่าผลิตตุ๊กตาแค่0ตัวก็พอ เพราะว่าถ้า0ตัวเราไม่ขาดทุนนี่ครับก็เรียกว่าได้กำไร0บาท จะเยอะที่สุดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นโจทย์ที่มันมีปัญหาอยู่ครับ น่าจะคนออกข้อสอบน่าจะออกข้อสอบผิดเพราะว่าไม่น่าจะออกมาแล้วทำให้กำไรเป็นตัวติดลบแบบนี้ นะครับ แต่ก็ยังไงก็ตามถ้าทำตามหลักการทั่วๆไป ข้อนี้ควรจะตอบ 200 ตัว แต่ถ้าพิจารณาของโจทย์ปัญหา ข้อนี้ควรจะตอบ 0 ตัวได้กำไร 0 บาท โอเคนะครับ